คำถามที่สอง เด็กข้างหลังถามว่าพระอาจารย์คะ มีแต่คนย้านผี ผีนี่มีอีหลีอยู่บ่คะ
<laughs> ความคิดมันหลอกลวงเรานะ ผีมีจริงแต่ว่าเจอได้ยาก ผีเป็นนามธรรม เป็นอีกภพภูมิหนึ่งที่มีความละเอียด เคยฝันไหม นักเรียนเคยฝันไหมลูก
เคยไหมลูก
เวลาโดนผีเขาไล่ โดนคนได้ทำร้าย เหนื่อยหอบอึดอัดขัดเคืองไหม แล้วตื่นขึ้นมามันของจริงไหม เป็นความฝันใช่ไหม ดังนั้นถ้าใครทำสมาธิบ่อยๆ นี่ ฝันก็จะไม่ฝันร้าย ผีมาก็จะไม่กลัว พุทโธพุทโธ ผีก็หายไปเลย หรือเราก็จะเหาะขึ้นหลบหลีกได้ ดังนั้นผีมีจริงแต่อยู่ในสภาวะที่น่าสงสารมาก เหมือนตอนนี้น่ะ คนติดคุกมีจริงใช่ไหม นักโทษ แดน 1 ถึงแดน 8 มีใช่ไหม ผีก็เช่นเดียวกัน เป็นภพภูมิที่ไม่มีความสุขเลย จะมาเจอเราก็ยาก ถ้าใครเจอผีนั้นถือว่าโชคดี เขามาขอบุญ หรือมีญาณสัมผัสสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรืออาจจะเป็นญาติของเรา แต่ผีไม่ได้หลอกคนให้คนกลัวนะ จะมาปรากฏกายมาขอบุญ เพื่อจะมีความสุขยิ่งขึ้น เหมือนคนลำบากมาขอตังค์กับเรานี่ มาขอกินข้าวกับเรา เราต้องให้บุญเขา แผ่เมตตาให้เขา ถ้าเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ ถ้าเป็นลูกของพระพุทธเจ้า จะไม่มีการกลัวผี แต่จะเข้าใจผี และจะไม่ไปเป็นผี เพราะเราทำบุญ ผีกลัวอะไร ผีกลัวบุญ ถ้าแผ่บุญให้เขาอนุโมทนาเอาบุญ เขาจะไม่ได้เป็นผีอีกต่อไป จะได้เป็นเทพเป็นเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเขาไม่เอาบุญเขาก็เป็นผีต่อไป ดังนั้นผีไม่น่ากลัว มีจริงแต่ไม่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือความคิดของเรา เหมือนเมื่อกี้เนี่ยคิดไปอดีต คิดไปอนาคตนะ ไม่อยู่กับปัจจุบัน หนักหน่วงที่สุดเลย
สาธุ